Weapons activated.
สวัสดีครับทุกคนเข้าสู่รายการวิเคราะห์ Replay ผู้ชมทางบ้าน EP ที่ 2 ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่ผมจะวิเคราะห์จะเป็นเทคนิคขั้นสูงทั้งหมดสำหรับเทคนิคในคลิปนี้นะ สิ่งที่ต้องใช้คือการออกโค้งความเร็วไม่ลด การต่อโค้งลากยาว แล้วก็การ burst charge นะ ใครที่ยังฝึกหรือยังหัดยังไม่เป็นอยู่นะ ผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะ ก็ไปดูกันก่อนได้ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ replay ของคุณนิกนะครับ มาดูกันว่าคุณนิกจะขับยังไงในสนามบริดรันนี้นะครับ ออกตัวเข้าขวาถูกต้องครับ ตรงไปได้เลยนะ แต่ว่าคุณนิกหลบ booster สีฟ้านี่นะครับ ไม่ต้องหลบครับ ขับผ่านแล้วก็ drift ไปเลยนะ ไม่ต้องหลบ โอเค ดูต่อ ตรงนี้ผิดนะครับผม คุณนิก drift มาใช่ไหม แล้วมา cut drift หันตรงก่อนจะเข้า booster เนี่ย อันนี้ผิดนะ เพราะว่าการหันตรงจะทำให้ได้ quick boost อันเดียว ปุ้งไปทีเดียวปุ๊บ แล้วก็ช้าเลยนะ มาดูของผมครับ ของผมนะครับ พอผ่านอันนี้มา drift ปุ๊บ แล้วตะแคงนะ ตะแคงเข้าไปเลย ค่อยมา cut นี้จะได้ quick boost 2อัน ตรงนี้ burst ไม่แรงนะ burst ไม่แรง เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณนิกเริ่ม drift ช้าไปนะ ทำให้ไม่มีพื้นที่ในการ burst ในการยื้อให้มันเร่งความเร็วได้นะ เลยแรงแค่ประมาณ 290ดูของผมครับ ผมพุ่งปุ๊บรีบ drift เลยนะ ให้มันมีพื้นที่ในการยื้อ มันจะได้ไปถึง 300 แล้วก็จบด้วยออกโค้งความเร็วไม่ลด ตรงนี้เหมือนเดิมเลยคุณนิกหันตรงเข้า boost นะ หันตรงก่อนเข้า boost การ cut drift หันตรงก่อนเนี่ยจะทำให้เสียความเร็วช่วงนี้ไปนะ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าหันตรงก่อนเข้า boost ให้ตะแคงเข้า boost นะ ดูของผมครับ drift มาปุ๊บตะแคงตะแคงไปเลยนะ แล้วค่อยมา cut ข้างหลังนี้ ความเร็วจะไม่ตก ตรงนี้เทคนิคออกโค้งความเร็วไม่ลดถูกต้องครับ ออกโค้งความเร็วไม่ลดปล่อย drift ช้ากว่าปุ่มเลี้ยว ออกมาที่ความเร็ว 260 ก็คือยังไม่สวยนะ ถ้าสวยๆจริงๆเนี่ยต้องแบบ 270 เลยนะ อันนี้ของผมนะ ออกโค้งปุ๊บประมาณ 270 อันนี้สวยกว่า โอ้ ตรงนี้ cut charge ตีวงกว้างไปครับ ตรงนี้ไม่ต้อง cut charge นะ ไม่ต้อง cut charge นี่คุณนิกเลือกที่จะ burst นะ อันนี้ burst ถูกต้อง แล้วก็ cut charge แต่ว่าตรงนี้มันไม่ต้องครับ เพราะมันจะทำให้ตีวงกว้าง มาดูของผมครับ ของผมเลือกจะ drift double drift แล้วก็หยุดยื้อ แล้วก็ cut เลียบขอบซ้ายทางซ้ายไปเลยนะ ไม่ต้อง cut charge ชิดซ้ายไปเลยจะเร็วกว่า ตรงนี้ถูกต้องครับ drift double drift ขวาซ้ายถูกต้อง แต่ตรงนี้มีการแวะขับตรงนะ ตรงนี้ผิดครับ โค้งต่อกันอย่างที่บอกไปอย่าแวะขับตรง นี่แวะขับตรง ตรงนี้ทำให้เสียความเร็วในการต้องมาเริ่ม drift ใหม่ นะครับ ตรงนี้ผิดครับ มีการแวะขับตรง แล้วก็ตรงนี้ครับ ไม่ต้องกด drift ย้ำนะ รถลอยเนินตรงนี้ไม่ต้องกด drift กดแค่ปุ่มซ้ายค้างพอ เห็นไหมพอกด drift ปุ๊บความเร็วเหลือ 240 เอง มาดูของผมครับ ต่อโค้งซ้ายขวาลากไปสะบัดข้างซ้าย แล้วก็ตรงนี้กดแค่ซ้ายค้าง ความเร็ว 270 นี่นะ แตกต่างกันนะ โอ้ ตรงนี้มุมในการพุ่งขึ้นเนินเยอะไปครับ ทำให้เสียความเร็ว มุมหันขวาเยอะเกินนะ การหันขวาเยอะเกินจะทำให้เราต้องหักซ้ายเยอะ แล้วก็เลยทำให้เสียความเร็ว ตรงนี้หักนิดเดียวพอครับ แล้วพอขึ้นมาตรงนี้เนินตรงนี้เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องกด drift นะ กดแค่ซ้ายค้างแล้วก็ burst ไปนะ ซ้ายหยุดยื้อค้างไปนะ ห้ามกด drift เลยเพราะจะทำให้เสียความเร็วมากๆเลยนะ ดู 220 นะ กด drift ทีไม่ต้องกดนะ เน้นเลย ดูของผมครับ ซ้ายค้างลากมาสะบัดขวาหันนิดเดียวพอ หันนิดเดียวพอ แล้วก็ตรงนี้หยุดยื้อพร้อม exceed นะ ไม่ต้องกด drift ตอนเนินนั้นนะเมื่อกี้ กดแค่หยุดยื้อพอ โอเค ไม่มีปัญหาตรงนี้ แต่ตรงนี้คุณนิกเหมือนจะเข้าซ้าย ใช่แล้ว คุณนิกเข้าซ้าย ตรงนี้ไม่แนะนำนะ จะทำให้ boost ขาดตรงนี้นิดนึง เสียความเร็ว ผมแนะนำให้ไปทางขวานะ แล้วก็เพิ่มเติมเทคนิคพิเศษตรงเนินอันนี้ ให้กด drift ค้างก่อนแตะพื้นจะทำให้ความเร็วไม่ตก แล้วก็ drift ขวามาเหมือนเดิม ตะแคงเข้า boost แล้วก็ปุ้งปุ้ง quick boost 2ที ก็รอบ2ก็จะอธิบายคร่าวๆไปเลยนะ เพราะมันเหมือนเดิม ตรงนี้ burst ไม่สวย ความเร็ว 260 เอง burst ไม่สวยนะ ตรงนี้เหมือนเดิมเลยหันตรงก่อนเข้า boost ไม่ถูกต้องครับ ต้องตะแคงเข้า อันนี้ออกโค้งความเร็วไม่ลดถูกต้อง ตรงนี้ burst exit drift ไม่มีปัญหา ตรงนี้ cut charge ตีวงกว้างอีกแล้วไม่ต้องครับ อย่างที่บอกไปชิดขอบซ้ายข้างซ้ายไปเลย อันนี้ถูกต้องไม่มีปัญหา อันนี้แวะขับตรงอีกแล้วครับ เสียความเร็วแวะขับตรงไม่ได้นะ ต้องต่อโค้งแล้วก็ตรงนี้ โอ้โห 210 ตรงนี้ผิดหมดเลยนะ ข้างหลังนี้ ผิดหมดเลยครับ ข้างหลัง โอเค ก็เข้าไปที่1นาที49 ก็ถือว่าเร็วพอสมควรครับ ก็สรุปในวันนี้นะครับ ก็จะเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็คือการต่อโค้ง พยายามต่อโค้งให้มันต่อกันให้มันมีแรงเหวี่ยง อย่าแวะขับตรง ต่อมาเรื่องการ burst ครับ พยายามหาพื้นที่ในการลากในการยื้อให้มันมากที่สุด เพราะมันจะได้มีพื้นที่ในการยื้อไปถึง 300 ได้ แล้วก็การขึ้นเนินลงเนินอะไรอย่างเงี้ย พยายามอย่ากด drift บ่อย กดแค่ลูกศรพอ มันจะเร็วกว่า ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย